สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับกล้อง Olympus Auto Eye นะครับ เป็นกล้องฟิล์มนะครับ ตัวกล้องเนี่ยครับเป็นแบบกึ่งอัตโนมัตินะครับ โดยที่ผู้ใช้เนี่ยจะเป็นคนเลือก speed shutter นะครับ ส่วนกล้องเนี่ยจะเป็นคนเลือกรูรับแสงให้เรานะครับ เจ้า speed shutter เนี่ยเราสามารถเลือกได้ตั้งแต่ต่ำสุดนะครับ ที่หนึ่งนะครับหนึ่งต่อหนึ่งหรือจะเป็นเปิด vibrate ค้างนะครับ ก็เป็นชัตเตอร์ B นะครับ มีตั้งแต่หนึ่งต่อหนึ่ง หนึ่งต่อสอง หนึ่งต่อสี่ หนึ่งต่อแปด หนึ่งต่อสิบห้า สามสิบ หกสิบ ไปจนถึงห้าร้อยนะครับ กล้องตัวนี้นะครับเป็นกล้องแบบ Range Finder นะครับ โดยผู้ใช้เนี่ยจะต้องทำการโฟกัสให้ภาพซ้อนที่อยู่ในช่องมองนะครับ ซ้อนกันสนิทนะครับ ถึงจะเป็นการโฟกัสเข้าเป้านะครับ ภาพรวมกล้องนะครับ ก็ในบริเวณด้านบนนะครับ ก็จะมีตัวขึ้นชัตเตอร์นะครับ ปุ่มชัตเตอร์นะครับ ตัวกอฟิล์มกลับนะครับ วัสดุเนี่ยเป็นเหล็กทุกชิ้นเลยนะครับ และก็ตัวนี้เป็น hot shoe นะครับ ตัวนี้จะยังไม่มี sync flash นะครับ เป็นแบบธรรมดาเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆต้องการที่จะ sync flash เนี่ย ก็ต้องเสียบสาย sync flash ด้านข้างตรงนี้นะครับ กลไกการขึ้นฟิล์มนะครับ ก็ดันคันโยกนะครับ จนสุดทางนะครับ แล้วปล่อยนะครับ ก็จะสามารถขึ้นฟิล์มได้ครับ บริเวณตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นเลขนับฟิล์มนะครับ แล้วก็สามารถที่จะตั้งเตือนได้นะครับ ว่าเราเนี่ยใส่ฟิล์ม ไอ เอส โอ เท่าไหร่นะครับ อยู่ณตอนนี้นะครับ เจ้า Olympus Auto Eye เนี่ยก็จะมีช่องมองนะครับ ขนาดที่ใหญ่พอสมควรนะครับ แล้วก็มีลูกเล่นตรงนี้ด้วยนะครับ ก็คือตรงนี้เพื่อนๆจะเห็นเป็นสีเหลืองนะครับ ถ้าในที่ที่มีแสงเนี่ย ก็ไอ้เจ้าสีเหลืองแถบสีเหลืองเนี่ยก็จะหายไปนะครับ เป็นสีดำ แต่ถ้ากล้องเนี่ยอยู่ในบริเวณที่ไม่มีแสงเนี่ย เจ้าตัวแถบสีเหลืองก็จะเด่นชัดขึ้นมานะครับ แบบนี้นะครับ อ่า เมื่อผมปล่อยมือนะครับ อันนี้ก็จะหดลงไปนะครับ จนมันดำสนิทเนี่ยก็คือสามารถถ่ายได้แน่นอนครับ เป็นตัวเตือนแสงน้อยให้เรานะครับ เว้นด้านหลังเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นหนังนะครับ แล้วก็มีโลโก้ Olympus แบบคลาสสิกนะครับ Made in Japan มาดูภายในห้องฟิล์มนะครับ ก็ ตัวนี้จะเปิดฝากล้องจากด้านข้างนะครับ เมื่อดันขึ้นนะครับ กล้องฝากล้องก็จะ เด้งขึ้นมานะครับ และตรงนี้ก็จะรีเซ็ตเป็นตัว S นะครับ เรามาดูห้องฟิล์มกันครับ ห้องฟิล์มเนี่ยก็ ตัวเกี่ยวฟิล์มตัวนี้นะครับ ก็จะทำมาจาก เหล็กหรืออลูมิเนียมเลยนะครับ แข็งแรงมากครับ ไม่เหมือนกล้องสมัยใหม่ที่ส่วนมากจะเป็นพลาสติกแล้วนะครับ ห้องฟิล์มบริเวณนี้ก็ไม่มีอะไรครับ ปกติ นะครับ ด้านล่างเนี่ยก็เป็นปุ่มกอฟิล์มกลับนะครับ เจ้าตัวนี้เนี่ยถ้าเราไม่กดปุ่มเนี่ยมันจะกลับไม่ได้นะครับ เราต้องกดปุ่มค้าง ลงไปนะครับ แล้วมันก็จะสามารถกอฟิล์มกลับได้นะครับ แล้วปุ่มนี้ก็จะเด้งออกมาอีกครั้งเมื่อเราขึ้นชัตเตอร์นะครับ มาดูด้านหน้านะครับ ด้านหน้าเนี่ยก็จะมีนะครับ ตรงนี้เป็นเซเลเนียมนะครับสำหรับเอาไว้รับแสงอาทิตย์นะครับ เข้ามาเพื่อที่จะคำนวณค่ารูรับแสงที่เหมาะสมให้กับผู้ใช้งานนะครับ บริเวณตรงนี้นะครับ ก็คือปุ่มเมื่อดันลงนะครับ มันจะคล้ายๆกับการที่เรา กดชัตเตอร์ลงนะครับ แต่ว่าเราจะไม่ได้ถ่ายนะครับ ตัวนี้ก็จะคือกดเพื่อดูว่าตอนนี้กล้องเลือกรูรับแสง อะไรให้เราอยู่นะครับ ภายในช่องมองนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับเป็น guide number ของแฟลชนะครับ การ ตัวนี้นะครับ สมมุติเมื่อเราเสียบแฟลชนะครับ ก็จะมีตัว A นะครับ นี้ นะครับ เนี่ยถ้าเพื่อนๆ A แล้วขยับไม่ได้เนี่ยเพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะครับ คือเราถ้าเราอยากจะตั้งค่า guide number นะครับ ให้เรากดสวิตช์ลงไปก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยหมุนครับ อ่า นะครับ เพื่อนๆก็จะสามารถหมุนได้นะครับ ต่ำสุดนะครับ จนถึงสูงสุดนะครับ เมื่อกลับมาที่ตัว A อีกครั้งเนี่ย เจ้าสวิตช์ตัวนี้ก็จะ เด้งขึ้นมานะครับ ล็อกไว้ นะครับ ในบริเวณ เลนส์นะครับ ก็เจ้าตัวนี้ มาพร้อมกับเลนส์ D Zuiko นะครับ อ่า เท่าไหร่ A B C D นะครับ มีทั้งหมด สี่ สี่ ชิ้นเลนส์นะครับ F เนี่ยให้กว้างสุดที่ สองจุดแปด นะครับ นี่ อ่า เลนส์เนี่ยขนาดเป็น สี่สิบห้า มิลนะครับ หรือสมัยก่อนเนี่ยจะยังเป็นหน่วย สี่จุดห้า เซนอยู่นะครับ บริเวณเลนส์นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น วงแหวนนะครับสำหรับ โฟกัสนะครับ ก็จะมีทั้งหน่วยเมตร และหน่วยฟุตนะครับ ตัวนี้โฟกัสได้ใกล้สุดที่เริ่มต้นที่หนึ่งเมตรนะครับอืม อันนี้เป็นวงแหวน speed shutter นะครับ ในบริเวณข้างล่างนะครับ ก็เป็นเอาไว้ปรับ ไอ เอส โอ นะครับ หรือถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยเขาจะเรียกว่า เอ เอส เอ นะครับ การปรับเนี่ยก็จะเป็นการเราเราเราจะต้องดึงออกมานะครับ ดึงฉลากออกมาแล้วก็เลือกที่ต้องการครับ แล้วปล่อยกลับไปครับ ให้มันลงล็อกนะครับ เช่นผมใส่ฟิล์ม สองร้อย เนี่ย ผมก็ ดันลงมาให้มันอยู่ตรง สองร้อย ตรงนี้นะครับ ต่อมานะครับ ในบริเวณ ตรงนี้นะครับ อาจะมีตัว อักษรเป็นตัว X กับตัว M นะครับ โดยที่ การที่เราดันไปที่ ตัว X นะครับ จะสามารถใช้ตัว Self Timer ได้นะครับ Self Timer อยู่ตรงนี้ครับ คันโยกตัวนี้ สังเกตนะครับ ถ้ามันยังอยู่ที่ตัว M อยู่เนี่ย จะมีเจ้าแท่งเหล็กนะครับ สีเงินเนี่ยมาขัดไว้นะครับ ให้เราขยับไม่ได้อย่างนี้นะครับ ล็อกไว้ ถ้าเราปรับมาที่ตัว X นะครับ เจ้าแท่งเหล็กเนี่ยก็จะหายไปครับ เราสามารถที่จะดันคันโยกนะครับ อ่า เพื่อตั้งเวลาได้นะครับ เราก็ขึ้นนี่ครับ เจ้าเจ้าคันโยกเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องดันสุดนะครับ เราสามารถดันตามที่เราต้องการได้นะครับ นี่ครับ ผมจะลองดันแค่นิดเดียวนะครับ อันนี้ครับ อ่า นี่นะครับ ต่อมานะครับ ภายในช่องมองนะครับ เราจะมาดู ภายในช่องมองของกล้องกัน และนี่คือภายในช่องมองของเจ้า Olympus Auto Eye นะครับ ถ้าเพื่อนๆสังเกตเห็นเนี่ย จะมีขอบนะครับ อ่า เป็นกรอบสีเหลืองนะครับ จะมีกรอบสีเหลืองนะครับ เป็นตัว กรอบในการโฟกัสนะครับ แล้วมีเจ้า Range Finder เนี่ยอยู่บริเวณ ตรงกลางนะครับ และเพื่อนๆจะเห็นติ่งสีดำที่อยู่ข้างล่างนะครับ ถ้าจากคลิปวิดีโอเนี่ย อันนี้คือค่าที่ กล้องจะบอกนะครับ ว่ากล้องเนี่ยเลือกรูรับแสงอะไรให้เรานะครับ สมมุติถ้าเรากดชัตเตอร์ลงไปเนี่ย ตอนนี้เราถ่ายนะครับ กล้องก็จะเลือกค่าให้เรานะครับ เช่นตอนเนี้ย ผมตั้ง speed shutter เท่านี้นะครับ กล้องก็จะเลือกรูรับแสงอยู่ประมาณนี้นะครับ ซึ่ง จำตอนปุ่มที่อยู่ด้านหน้าได้ใช่ไหมครับ ปุ่มด้านหน้าของเราเนี่ย เมื่อเรากดลงไปนะครับ มันก็จะทำการบอกนะครับ ว่าตอนนี้ กล้องเนี่ย เลือกรูรับแสงเท่าไหร่ให้เรานะครับ เช่นในสถานการณ์นี้กล้องเลือก สองจุดแปด ให้เรานะครับ ในขณะเดียวกันครับ ถ้าเรา ถูกใจแล้วใช่ไหมครับ ว่าเออเนี่ยแสงแบบเนี้ย สองจุดแปด โอเคชอบนะครับ เราก็สามารถขึ้นชัตเตอร์แล้วก็กดปุ่มนะครับ แล้วเมื่อเรากดกดกดปุ่มชัตเตอร์เนี่ย เจ้าตัวนี้ก็ก็จะหมุนเหมือนกันครับ จะบอกเราก่อนที่ชัตเตอร์จะลงนะครับ ว่าเออตอนนี้ใช้เท่าไหร่อยู่นะครับ ตามสภาพแสงนะครับ ก่อนที่เราจะกดลงไปนะครับ ทำงานคล้ายๆกันครับ แค่ว่าปุ่มด้านหน้าเนี่ยจะไม่ลั่นชัตเตอร์ครับ ฟิล์มจะยังไม่ถูกถ่ายนะครับ แต่ถ้าปุ่มชัตเตอร์เนี่ยไอ้ตัวนี้ก็หมุนเหมือนกันครับ แต่ว่าฟิล์มเนี่ยจะถูกถ่ายด้วยนะครับ ต่อมานะครับ ในบริเวณด้านบนนะครับเราก็จะเจอกับ ปุ่มชัตเตอร์ตรงนี้นะครับ สังเกตนะครับเพื่อนๆตรงนี้มันจะมีลักษณะเหมือนที่มันสามารถหมุนได้นะครับครับ ตัวนี้นะครับ เมื่อเราดันปุ่มชัตเตอร์ลงนะครับ แล้วเราบิด ไปนะครับ จะสามารถล็อกปุ่มอย่างนี้ได้นะครับ อ่ามีประโยชน์ทั้งเพื่อนๆก็สามารถ ใส่ไว้ในกระเป๋านะครับ ล็อกได้นะครับ หรือ ที่เล่นสนุกนะครับ เราตั้ง speed shutter ที่เท่าไหร่ก็ได้ที่ไม่ใช่ชัตเตอร์ B นะครับ เราสามารถที่จะรัวได้เลยครับ กล้องเนี่ยก็จะเปิดม่าน ตามที่เรา ดันคันโยกเลยนะครับ อ่า แต่วิธีการนี้ก็คือ ผมไม่ค่อยแนะนำให้ใช้กับ speed shutter ที่มันช้านะครับ ให้มันเร็วๆหน่อยอย่างเงี้ยครับ เพราะมันอาจจะทำให้กลไกกล้องเสียหายได้นะครับ ครับ เมื่อใช้เสร็จแล้วเนี่ยก็สามารถบิดนะครับ บิดกลับมาให้ ขึ้นมาเหมือนเดิมได้นะครับ
ต่อไปนะครับจะเป็นคำแนะนำและคำวิจารณ์สำหรับกล้องตัวนี้นะครับ รีวิวนะครับ กล้องตัวนี้นะครับสำหรับผมเนี่ย ที่เป็นมือใหม่มาสักพักนึงนะครับ ผมคิดว่ากล้องตัวนี้เหมาะ สำหรับมือใหม่ อยู่พอสมควรนะครับ เพราะว่าเจ้ากล้องตัวนี้เนี่ย สามารถที่จะ เลือกรูรับแสงให้เราอัตโนมัติได้นะครับ ผู้ใช้เนี่ยก็แค่บิด speed shutter นะครับ ไปยังที่เราต้องการนะครับ แล้วก็โฟกัสในบริเวณ ด้านหน้านี้นะครับ ก็จะสามารถถ่ายรูปได้เลยครับ กล้องตัวนี้นะครับ มือใหม่ก็ใช้ได้ ไม่ยากครับ เพราะว่าเป็นระบบ rangefinder เราไม่จำเป็นที่จะต้องกะระยะเองครับ กล้องที่เป็นกะระยะเนี่ยต้องใช้ความชำนาญอยู่พอสมควรนะครับ ในการกะว่าวัตถุ ที่เรากำลังจะถ่ายเนี่ยอยู่ห่างแค่ไหนนะครับ แต่ถ้าเป็นเจ้ากล้องแบบ rangefinder เนี่ยสามารถที่จะโฟกัสได้เลยนะครับ โดยใช้ภาพซ้อน ส่วนเพื่อนๆบางคนนะครับ ที่ยังกังวลว่าเออเนี่ยซื้อมาแล้วฉันจะปรับ speed shutter ปรับรูรับแสง อะไรแบบนี้ครับ ยังงงๆเรื่องพวกนี้นะครับ ก็คือไม่มีปัญหาครับ ของพวกนี้อ่านแป๊บเดียวก็ รู้เรื่องแล้วครับ คือเจ้า speed shutter เนี่ย ยิ่งค่ามากนะครับ ภาพมันก็จะยิ่งมืดลง ยิ่งค่าน้อยเนี่ย ภาพก็จะยิ่งสว่างนะครับ แต่ว่าภาพเนี่ยก็จะเกิดการสั่นไหวได้ง่ายนะครับ กล้องเนี่ย ชี้ค่า standard ให้เราครับอยู่ที่หกสิบ หกสิบเนี่ยก็เป็นประมาณแบบถ่ายได้ภาพก็ยังไม่ค่อยไหวเท่าไหร่นะครับ อ่าโดยทั่วไปแล้วเนี่ย speed shutter ที่ไม่แนะนำให้ยืนถ่ายให้ยืนถ่ายนะครับ ก็คือต่ำกว่า สามสิบ เป็นต้นไปนะครับ เห็นไหมครับ ดังนั้นมันไม่มีอะไรยากนะครับสำหรับกล้องตัวนี้คือเพื่อนๆก็เล็งไว้ที่ หกสิบ ตั้งไว้ที่ หกสิบ เริ่มต้นเลยครับ แล้วเพื่อนๆก็ ดันตัวนี้ครับ ดูในช่องมองว่า อ่า speed เท่านี้รูรับแสงตอนนี้เป็นเท่าไหร่นะครับ ถ้าเพื่อนอยากได้หน้าชัดหลังเบลอเนี่ยก็พยายามปรับนะครับ ปรับไปเรื่อยๆครับ ให้มันได้ให้กล้องเนี่ยบอกว่าใช้ สองจุดแปด นะครับ เพื่อนๆก็ถ่ายครับ ถ้าเพื่อนๆอยากได้ชัดลึกชัดหมดทั้งภาพนะครับ ถ้ากดส่องดูตอนนี้แล้วมัน สองจุดแปด เราไม่พอใจครับ เราก็อาจจะ ปรับ speed shutter ลงนะครับ แต่ก็ไม่ให้มันต่ำกว่า สามสิบ นะครับ ทางที่ดีก็ หกสิบ อย่างเงี้ยครับ ไม่ยากเลยเห็นไหมครับ นะครับ ซึ่งกล้องตัวนี้เป็นกล้องเก่ามากนะครับ อยู่ประมาณปี หนึ่งเก้าหกศูนย์ อายุก็จะเยอะหน่อยนะครับ แล้วก็น้ำหนักเนี่ยเยอะพอสมควรเลยครับ กล้องตัวนี้หนักถึงหกร้อยกว่ากรัมนะครับ ซึ่งก็หนักมากแล้วก็ใหญ่ อยู่พอสมควรนะครับ คนที่จะซื้อเนี่ยก็ต้องพิจารณาข้อด้อยตรงนี้ด้วยนะครับ และข้อด้อยจุดหนึ่งก็คือแฟลชเนี่ย ไม่มี sync flash นะครับ ก็คือต้องใช้สายเสียบอย่างเดียวนะครับ ซึ่งแฟลชใหม่ๆเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะมี sync flash คือเรากดเราใส่ตรงนี้เรากดชัตเตอร์แฟลชออกได้เลยนะครับ ตัวนี้จะทำอย่างนั้นไม่ได้นะครับ ต้องเสียบสายก่อน นะครับ ส่วนข้อดีของเจ้ากล้องตัวนี้นะครับ ก็อย่างที่กล่าวไปเมื่อสักครู่นะครับ ว่ามันก็ไม่ได้ยากนะครับ มันเหมาะสำหรับเริ่มต้น แล้วก็เริ่มจริงจังขึ้นมาหน่อยหนึ่งเนี่ยครับ เรายังปรับอะไรได้นะครับ กล้องบางตัวเนี่ยง่ายจริงครับ แบบว่า เป็นระบบออโต้หมดนะครับ ก็สะดวกครับ ก็ถือว่าหยิบขึ้นมาเล็งแล้วก็ถ่ายได้เลยครับ แต่ว่าถ้าเราเริ่มจริงจังกับรูปภาพขึ้นมาครับ คือเราอยากจะได้หน้าชัดหลังเบลอ เราอยากจะได้ชัดลึกชัดตื้น ถ่ายตอนกลางคืนอย่างเงี้ยครับ ก็ควรที่จะเริ่มต้นในการซื้อกล้องที่ปรับมีให้เราปรับได้นะครับ ถ้าเป็นกล้องออโต้เนี่ยบางสถานการณ์แสงคือกล้องไม่อนุญาตให้ถ่ายเลยนะครับ หรือถ่ายไปก็ไม่ติดนะครับ ตัวนี้เนี่ยถ้าเพื่อนๆศึกษา การตั้ง speed shutter หน่อยนะครับ ในเน็ตเนี่ยครับ คือในบางสถานการณ์เนี่ยมืดๆก็ยังสามารถถ่ายได้ออกมาสวยอยู่นะครับ อ่าฝึกฝีมือไปด้วยนะครับ อ่ากล้องตัวนี้ก็ไม่ยากมากครับ คือไม่คือไม่ต้องกลัวกล้องที่มันปรับได้ครับอ่าสำหรับสาวๆหรือหนุ่มๆที่เพิ่งเริ่มมาเล่นก็ไม่ก็คือไม่คือไม่ต้องกลัวครับ มัน นิดเดียวครับ แบบนี้ กล้องตัวนี้ราคาในตลาดก็ถือว่าถูกกว่า ตัวอื่นๆเยอะพอสมควรนะครับ อาจเป็นเพราะว่ามันเก่าแล้ว แล้วก็พวกบางอย่างมันยังเป็นวัดแสงยังเป็นแบบเซเลเนียมอยู่เลยนะครับ แล้วก็ไม่มี sync flash น้ำหนักก็หนักตัวใหญ่นะครับ แต่ว่าเรื่องคุณภาพในการถ่ายเนี่ยสำหรับมือใหม่ ผมคิดว่าเหมาะสมครับที่จะซื้อมา ราคาในตลาดที่ผมเห็นนะครับ ก็อยู่ประมาณณปัจจุบันนะครับ ที่เห็นขายๆกันก็พันต้นๆถึงสองพันเองครับ อืม นะครับ แต่ว่าราคาที่แนะนำคุณควรจะอยู่ก็พันต้นๆพันกลางๆอย่างนี้ก็ได้นะครับณปัจจุบันนะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าอนาคตมันจะขึ้นหรือมันจะลงนะครับ อ่าเป็นกล้องที่ถ้าเจอถูกๆก็ ซื้อมาใช้ได้เลยครับสำหรับมือใหม่ก็ใช้ได้ครับ ง่ายไม่ได้ ใช้ยากอะไรเลยครับ ตัวนี้นะครับ ก็ฝากกล้องตัวนี้ไปเป็นที่พิจารณานะครับ ใน ใครหลายๆคนนะครับ ก็เป็นกล้องไม่เชิงนอกกระแสนะเป็นกล้องคุณปู่ ตัวหนึ่งนะครับ ที่ก็ใช้ได้ดีนะครับ วัสดุเป็นเหล็กซะส่วนใหญ่นะครับ คือทนทานมาก ไม่ต้องใส่ถ่านนะครับ อืม ไม่ต้องกังวลเรื่องถ่านนะครับ เพราะใช้เซเลเนียม ตรงนี้นะครับ ก็ลองไปหาดูครับ มือใหม่ ราคาไม่แพงด้วยครับ กับเจ้ากล้องตัวนี้ ก็ถ้ารีวิวนี้มีพูดตรงไหนผิดไปหรือว่าพูดไม่ละเอียดหรือ กำกวมเนี่ยครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ คือเป็นคลิปแรกที่รีวิวกล้องฟิล์มแนวนี้เลยนะครับ ก็คืออยากให้เพื่อนๆมือใหม่เนี่ย ได้ลอง รู้จักกับเจ้ากล้องแนวนี้กล้องแบบนี้นะครับ คือมันไม่จำเป็นต้องแพงเสมอไปก็ได้ครับ ก็เลือกตามงบที่เรามีนะครับ อ่า ขอบคุณมากครับ แล้วก็ถ้าวันหลังผมมีกล้องใหม่ๆก็จะมารีวิวอีกนะครับสำหรับเจ้ากล้องตัวนี้นะครับ ขอบคุณครับ